สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะจ้า สวัสดียามมื้อแลง บรรยากาศนี่สวนทุเรียนพี่น้อง ป่าทุเรียน โอ้ สิพาพี่น้องไปเบิ่งของดี ของที่มีราคาแพงแล้วก็อยู่สูงเอายากที่สุดเลย เดี๋ยวก็สิพาไปเบิ่งเนาะจ้าว่ามันหยัง อยู่ในสวนยาง อันนี้ก็เป็นสวนยางที่ก้อยตัดนั่นแหละจ้ะ อยู่ติดถนนพอดี เลยย่างมาแล้วนี้ง่ายๆมืดแล้วจ้ะ พากันไปแล้ว ใส่เสื้อย่างไปก่อนนะ เห็นบ่ ไปเอาต่อนะจ๊ะ ฮอดแล้ว
เนาะเห็นหางบ่ครับ
เห็นแล้วยามมื้อเว้นถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้ว โอ้ เห็นดีห่างต่อของเรา
ผมก็จะขึ้นไปยืนอยู่สองกิ่งน้อยเห็นบ่พี่น้อง มันก็จะเผาลมก็จะขึ้นไป
เอาไป จัดการลุย เบิ่งอุปกรณ์ของนาง ก็บอกเอากระสอบเพิ่นก็ว่าบ่เอา เอากระคุเพิ่นสิเอาขึ้นแบบใดของเพิ่น
โอเค
<laughs> ครั้งแรกว่าที่เผาเอง ที่เอาผู้เดียวเนาะ แต่เก่าก็มี พอเนาะมาเอานำ
คนเรามันต้องมีครั้งแรกเนาะเนาะ
บอกว่าบ่ให้อ้าวบ่ให้เอาก้อยกระยานเนาะ ต้นไม้มันสูง เอาลองเบิ่งสิได้กินบ่ได้กิน
คน
สิเป็นหมูหรือ
คนเรามันก็ต้องมีครั้งแรกครับบ่มีครั้งแรกก็เป็นไปบ่ได้
สิเป็นหมูหรือสิเป็นจ้า ถ้าเบิ่งกันนะพี่น้อง <laughs> เป็นหมูหรือสิเป็นจ้า
ผมไม่เจอใส่
นัก ต้องใส่ถุงผ้าเนาะ
นี่ครับ ฮะเนาะ
ใส่ถุงผ้า
ไอ้เป็นไพ่ไพ่ไงกว่าเนาะแต่ว่า
แม่น
อันนี้ก็จะเป็นไปแบบนี้
อืม นั่นแหละ
เดี๋ยวค่อยถิ่มลงไปลงมาก็ได้เนาะ
แม่น ขึ้นไปฮอดแล้วค่อยถึง
อันนี้เจ้าของก็ ดีให้เด้อไอ้ขึ้นไปว่าจังหวะนึงก็ค่อยดีให้เด้อ เอา
โอเค มา
ไปเนาะ
ลุย
ลองเบิ่ง ครั้งแรกครับ มันจะเป็นจังได
น้องว่าสิพลุงพลังนะกะคุหั่นล่ะ
ยังวะ
นี่ เอากระสอบแล้วก็ค่อยๆย่อนใส่เชือกลงมาเลยเนาะเพิ่นเฮ็ดเอา เอา
นี่จะย้อนอันนี้
ไปไปไป
เราจะตูดลง
ลุยลุยลุย ดีๆเด้อ ปีน ต้นไม้ยามกลางคืน เอากระดึบขึ้นไป ไป โอ้พี่น้อง กำลังเผา เผาลงมาแล้ว พี่น้อง ไปดอแดพอ เมื่อไป เอาลงอ่ะ เอาลงมาแบบใดบัดนี้ ได้ปะ วู้
โอ้ ไป
เอาเร็ว
ไป ไปเลย
ให้นางดับไฟก่อนจ้ะ ไปบัดนี้ <laughs> เป็นได โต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  ตอดใส่
นิ้วก้อย
ควันคุบเลย มาใส่ ตอดตอดใส่ตอดขาบ่
อันนี้ยางถือ อันนี้ยางถือ อันนี้ต่อต่อ
อืม
ต่อตรงนี้กับตรงนี้ต่อต่อนายแท้มันก็ไฟเห็นก็ว่ามันจะขึ้นไปถือมันนะน้อง
ขอหัวกันเด้อพี่น้อง พี่น้องจะ
มันอยู่
ว่าใส่ก้อยเด้ออย่าด่ามาก้อยเด้อ
มันอยู่ ต่อไอตอนเบื้องกลางใต้นะพี่น้องมันเหมือนกับอยู่เฉียงมันเพราะมันมันตรงเป๊ะเลยไหม
อืม
พอเผาปุ๊บไฟเงือตกมาใส่ไอ้
ไฟมัน หยาดใส่เจ้าของ ไปเมื่อ
นี่
เมื่อเบิ่งอยู่เฮือน
โดนตัวนี้โดนตรงนี้กับตัวนี้ ไป
ส่งแม่บ่
สองเมตร
ไปเมื่อเฮือนเมื่อเบิ่งผลงานพี่น้องโอ้ยได้กินอยู่ตัวนี้เก่ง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 
ไป
โอ้ยเก่งเก่งเก่งตอดตอตอตอดมือสิตัดยางได้บ่บัดนี่ ยานเพิ่นสิปวดนอนตื่นเพิ่นสิปวดทันดอก
มียาพาราอยู่เลยเนาะ
มี
มาเร็วมกมก
ตอนนี้นางกะว่านางบ่ปวดทันแหละพี่น้อง
ฮอดบ้านแล้วครับ
ขายมือไปนี่
เอาน้องเปิดแฟลชบ่ โอเค เอา
ตายหมดไป
จากเลยอันอันนี้นะติดไม้ครับเอาลงไม้หมดดูล่ะ ตายหมดแล้วละมั้งโอ้พี่น้อง <laughs> เอา บ่ทันให้พี่น้องเบิ่งดูละฟ้าวแต่เนาะ
อืมอืมเดี๋ยว้
โอ พี่งามอยู่ครับ อิ่มอยู่สองคน โอ้ยแต่ว่า
เขาเผายามใดแม่นเผายามนี้บ่
บ่ฮู้ไอ้ก็บ่เคย
แต่ว่าน้องว่าห้างมันยังอยากน้อยอยู่เนาะเพิ่งมาเห็ดเนาะน้องว่า
น้อง ครั้งแรกพี่น้องผมก็ดีเนาะน้องเนาะ ครั้งแรกเลยครับ
แม่น
บ่เคยเอาเลย
อืม ปาน
โอ้ยนี่ใหม่โพดไอ้เผาใหม่โพดบ่ ผมแหละบ่เคยพี่น้องเอ้าโอ้ยพี่น้องโอ้ยพี่น้องบ่
โอ้ย ขู่ขู่ขู่เต็มก็ขู่อยู่ ข่าว ข่าวเต็มก็ขู่อยู่ สิได้ล้างแล้วบัดนี้
ไอ้ผมก็บ่เคยเนาะพี่น้องครั้งแรกครับผมก็ย่ำ ผมละเอิ้นถามน้องพอไปหมูพอไปผมละย่านมัน
โดน
ตายบ่เบิด
โดนไปสองแม่
โดนสองเมียนี่ก้อยครับ
ดำอยู่ในมือเลย
นี่ก้อยสองเมียปลายนิ้วครับกกนิ้วครับ
เก็บเอาก็เด้อพี่น้อง ว้าวของหากินยากเลยนี่จ้ะราคาก็แพง ลูกบอกแม่นถึกๆเลย
โอ้ย
โอ้ยพี่ ไง
ข้างขอบขอบเนาะน้องเนาะพี่พี่น้องขอบขอบครับ
อืม นี่ไง เพิ่งเห็ดน้องว่าห้างเพิ่งเห็ดเนาะ
ไม่ ไม่โพดเนาะปัญญาหรือก็ทำเนี่ยเนาะ
เอาเนาะ อืมยานยานยานเมะมันบ่ตายไปหนึ่งมาเรียบร้อยนะจ๊ะมาเบิ่ง
หนึ่งมาแล้วครับ ที่ออกให้บอก
โอ้
โอ้
โคบู
โอ้กันหนึ่งแล้วมันคุเคาะง่ายป่ะน้อง
แมนอันนี้นะโตสดเด้อจ้ะมันอยู่ในกระคุตัวเพื่อนเอาลงมาก็เลือกออก
อันนี้ตัวสุด
หน้าที่ ล่าสุดคือนิ้วตีงบ่ได้ <laughs> ปวดหมดแล้วยังบ่ได้ไปอาบน้ำอยู่พี่น้อง
นี่ก้อยพี่น้อง
นี่ ว้าวได้เยอะอยู่เด้อ ยังไปนึ่งอีกอยู่จ้ะสองอัน
ยังหนึ่งอยู่
ตัวใดมันบ่ออกเขาก็ดึง
อ่ะเดี๋ยวให้น้องเอ็ดผมก็จะไปอาบจนน้ำให้มันซึนจังน้อยก็น้องพี่น้องยอมรับเจ็บปวดอีหลีเดี๋ยวผมขอกินยาพาราสองเม็ดแล้วค่อยมาตายคลิปให้เพิ่น ให้เพิ่นให้ดึงตัวนี้ก่อนเดี๋ยวผมก็สิเพิ่นคอยเบิ่งเนาะเดี๋ยวผมก็สิมาตายเบิ่ง
เต้นยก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 พี่น้องเป็นปวดมือ มา นี่พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ย
ต่อของเราก็แกะเรียบร้อยบัดนี้ก็กระสิไปทำความสะอาด อันนี้ยังยังบ่ทันได้นึ่งนะจ๊ะ ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยก็กระสิไปนึ่งไว้ก่อน มื้ออื่นค่อยเอาออกมาเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะ ล่าสุดกับคนบางคนก็นอนบ่ได้แล้วพี่น้องปวดว่าซั่นบ่รู้จักคำสิอยู่แล้ว เอาเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็กสิได้ลาไปก่อนนะจ้าไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า